ข้างในเขาก็จะมีแบบพวกเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในแล้วกัน
เดี๋ยวเปิดไงวะเนี่ย
มีอะไรเมาส์ถึงแซม
เมาส์แซม
ให้เมาส์แซมเหรอครับโอ๊ยโอ๊ยฟังไปก่อนฟังไปก่อน
พี่อ๋อมเป็นคนตั้งใจอ่านบทมากคือท่องแต่มาหน้าฉากมาพูดผิดตลอด
ดีแล้วเหรอ
ไม่ได้ลืมหรอกเขาแค่พูดไม่รู้เรื่อง
คิดว่าทำไมผมถึงไม่ช่วยคุณเหรอเพราะว่าผมมีคู่ค้ารายอื่นไปแล้ว ใช่เถอะหมอต้องการให้ผมพักผ่อน เรื่องนี้คุณระดับไม่เกี่ยว
เย้คุณผู้ชมคะวันนี้เราอยู่กันไม่ได้พามาร้านอาหารนะแล้วก็ไม่ได้พามาเที่ยวแบบว่าสวนต่างจังหวัดอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าเราอยู่กันที่กองถ่ายเพลิงปริศนานั่นเอง วันนี้เราก็มาถ่ายทำกันจะเห็นว่าแบบเป็นเหมือนแบบว่ามีความร่มรื่นมีความต้นไม้ใบหญ้านะคะเดี๋ยวจะพาไปดูกันวันนี้เราก็ออกกองกันที่เนี่ยแหละนะ
ทำไมถึงต้องเป็น location แบบนี้ด้วยครับ
คือจริงๆอะค่ะนางเอกอะในเรื่องอะทำฟาร์มวัวเราก็อยู่ที่ต่างจังหวัดจริงๆที่เนี่ยเป็นออฟฟิศของนางเอกของบ้านนางเอกใช่ไหมเราก็ต้องเลือก location ที่แบบ
ให้เข้ากับฟาร์มวัว
ก็จะต้องดูมีความธรรมชาติดูเหมือนแบบว่าไม่ได้อยู่ในเมืองไม่ได้เป็นตึกรามบ้านช่องเนี่ยพามาดู
ดูดิ
โอ้ยแม่ก็จับโอ้ยดูดิ มัน
คันนะอย่างเงี้ย
ไม่คือปกติตัวเดียวสองตัวก็
อุ้ยนี่แต่สีมันสวยนะ
10 ตัวไปปะเนี่ยคือขนลุกว่ามันรวมตัวกัน
สีสวยดูดิ
แม่ชอบหนอนอะไม่รู้ทำไม
18 ตัว
นี่ตรงนี้ก็คือเป็นมุมอาหารของเรานะคะเขาก็ตั้งโต๊ะตั้งอะไรกันตรงนี้แหละถ้าเมื่อก่อนก็จะทานร่วมกันเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทานร่วมกันเดี๋ยวนี้แยกใครแยกมันตามสถานการณ์ ห้องนี้ก็จริงๆเป็นห้องเหมือนกับว่าเป็นคาเฟ่ของเขาเนอะแต่เราอ่ะก็มาขอใช้พื้นที่เอามาวางมอนิเตอร์
ซึ่งผู้กำกับก็ต้องมาอยู่ตรงนี้ผู้ช่วยอยู่ตรงนี้หมด
ส่วนนี้ก็เป็นขนมที่แบบกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ทั้งดาราทั้งผู้กำกับทั้งทีมงานเนี่ยพอหิวหิวก็จะมาคุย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 ไอ้ตะกร้าเนี่ยค่ะ
ที่เห็นนี่ก็คือจะเป็นการแบบว่าเขาเรียกว่า blocking เนี่ยเริ่มปล่อยเสียงมาแล้ว โต๊ะรับประทานอาหารของเราก็คือเก้าอี้หนึ่งตัวนั่นเอง ก็คือนี่เรามีน้ำของกองเรา เขาก็จะติดชื่อนะคะ นี่อร่อยนะ ก็จะเป็นแบบข้าวแยกมาของใครของมัน
ปิดใช่
นี่อันนี้ก็คือหมูทอดไก่ทอดนี่ยังไม่ได้กินเลยใช่ไหมหมูทอดไก่ทอดใช่ไหม
เวลามากองละครเนี่ยเราเห็นนักแสดงเล่นไม่ได้แม่เดินไปหน้าเซตบ้างไหมครับไปสอนไปเยอะไหมครับ
ก็มีก็มีก็มี
คือแม่เขาจะเป็น acting coach เวลานักแสดงไม่ได้ บางทีเขาก็ต้องวอไปหรือเขาก็จะไปสอนอะไรประมาณ
หรือไม่ก็หนักหนาสาหัสก็จะเดินไปเลยแล้วก็เรียกเข้ามาต้องยังไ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 งอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างนักแสดงก็จะบอกว่า พอได้ยินเสียงแม่ที่วอนี่คือแบบเริ่มหนาวแล้ว นี่ขออนุญาตเปลี่ยนเป็น face shield นะคะ อุ๊ย
ใช่
นางเอกของเรา สวัสดีค่ะ
อ้าว โอ้โห
ไม่รู้เลยว่าใคร
ไม่รู้ว่าใครเลย
จะพามาดูตรงห้องแต่งตัวเรา ข้างในเขาก็จะมีแบบพวกเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมจะมีนักแสดงซึ่งแบบนั่งแต่งหน้าทำผมกัน เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในแล้วกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไงวะเนี่ย
นี่ก็คือเป็นห้องแต่งตัวของเรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกค น สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่แบบว่า
แต่งหน้าทำผม
ทุกคนก็จะแยกย้ายกันนิดนึงนะ เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้นะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าก็จะเปลี่ยนในนี้แหละ เป็นแบบว่าซุ้มกระโจมกันไปอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งตอนนี้อย่างนางเอกเราทั้งสองท่านก็นะ เตรียมตัวให้เขาเตรียม คือไม่ได้ปิดบังอะไรประชาชนนะ คือแบบว่า
แซมอย่าไปร้านทองแบบนี้นะ เขาไม่ให้เข้า
นี่นะคะ
อ่ะถอดหน้าแป๊บหนึ่ง
ถอดหน้า
แป๊บหนึ่งครับขออนุญาตถอดแมสแป๊บหนึ่งนะครับจะได้สัมภาษณ์สนุกๆหน่อย
ถอดหน้า
ใช่ใช่คุณทีนี่ก็อยู่กับเราหลายต่อหลายเรื่องมาแล้วนะ
ได้ครับ ใช่ครับเรียกได้ว่าโหคนนึกว่าเอ๊ะเซ็นสังกัดค่ายนี้หรือเปล่า <laughs> ก็หวังว่าละครของเราจะเรตติ้งปังๆครับสมกับที่เราเนี่ยบุกป่าฝ่าดงกันมาจนถึงตอนนี้นะ
สวยงาม
<laughs> เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
อืม
นะคะเรื่องนี้ถือว่ายากไหม
ยากนะครับตอนแรกเพราะว่าตอนแรกคิดในใจว่าก็คงเป็นแบบบทดีบทไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนว่าเป็นตัวละครกลมๆทำไปบางทีมันมีเหตุผลที่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ นะคะ แต่คนนี้เราก็ไม่ห่วงเขาหรอกอ๋อมา
นางเอกอีกคนนึง
นี่ไงคู่เรา
คุณมาแล
นางเอกอีกคนนึง
ใช่ครับ
้ว
รุ่นราวคราวเดียวกันเลยครับคู่นี้
นี่เรื่องที่เท่าไหร่คะ
เรื่องที่สองค่ะ
เรื่องที่สองใหม่แกะกล่องจริงๆเลย
โอ้โหใหม่แกะกล่องใหม่แกะกล่อง ตอนแรกก็ ห่วงนิดนึงเพราะว่าเราก็จริงๆที่เจอเด็กใหม่หลายเรื่องมากนะครับแล้วก็ <coughs> เบนถือเป็นคนหนึ่งที่เล่นได้ดีครับแล้วก็เจอกันกับฉากที่ทั่วไปก่อนคือฉากคุยกันหวานกุ๊กกิ๊กธรรมดาก็ไม่ได้ทดสอบฝีมืออะไรมากมายเท่าไหร่จนมีซีนหนึ่งที่แบบว่าเรากลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งแล้วเขาเหมือนระเบิดอารมณ์ซึ่งตอนนั้นเราเข้าไปโดยเราไม่คาดหวังเลยว่าน้องจะเล่นยังไงเราก็อยากไปรับรู้ความรู้สึกต่อหน้าเลยเพราะว่าเราถ้าเกิดเราคิดมาก่อนบางทีมันเป็น acting เหมือนแบบ
รู้ก่อนอะ
รู้ก่อนว่ามันจะเป็นยังไงเลยปรากฏว่าน้องมาเหนือความคาดหมายมากคือเข้ามาเต็มจนเรารู้สึกว่าเฮ้ย
เตรียมมาก่อนอะ
รู้สึกจริง ๆ กับสิ่งที่เขาสื่อมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยเด็กคนนี้มันมีของ
ไอเด็กคนนี้ไอเด็กคนนี้เป็นในเรื่องเล่นเป็นรับบทเป็นยังไงคะ
เป็นผู้หญิงเอาแต่ใจค่ะ เป็นลูกคนเล็กเอาแต่ใจ มีอะไรไม่ถูกใจก็คือจะเหวี่ยงใส่คนรอบข้างตลอด
ตัวจริงเป็นอย่างนี้ไหมครับ
ไม่เป็นค่ะไม่เป็นเลย
ก็ติดตามคู่นี้ด้วยนะคะ ในละครเพลิงปริศนานะ
ยังไงฝากด้วยครับคู่เราได้เป็นอีกคู่หนึ่งที่แบบว่าสร้างสีสันให้เรื่องนี้
นะคะ เอาแม่ <laughs> ไม่เหลียวไม่คอยไม่เลยคือตอนเนี้ยกำลังเอาแม่เริ่มเหมือนเริ่มรู้ตัว ไปไหนเนี่ยแม่ไปไหนคือตอนนี้เขากำลังซ้อมกันนะคะ ผู้กำกับเขาก็จะมานักแสดงก็จะซ้อมบทซ้อมแบบว่าเขาจะมี blocking ว่าให้เดี๋ยวเดินไปทางนี้อะไรกันอะไรแบบนี้
พระเอกสองคน
พระเอก
พระเอกสองคนปะทะคารมกัน
นี่เราอยู่กับอีกหนึ่งคู่ของเรานะคะ คู่ใครบ้าง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คู่นี้ยังไงอะไรอ่ะ
energy ตามน้องจีนเขา
เออ
น้องจีนเขา energy เยอะมาก
ใช่จริงจริง
ไม่จริง
คือเป็นคนที่แบบไม่ห่วงเลย energy แบบตลอดเวลา
พลังมากครับ
ไม่หนูเรียบร้อยพี่ขวัญ
จริงเหรอจริงเหรอ
หนูเรียบร้อย
ในบทอ่ะเป็นอะไรยังไงแล้วไหนเล่าให้ฟังมีฉากหลุดอะไรกันบ้างไหม
เป็นอย่างนี้แหละครับคุณผู้ชม
เป็นหมอและเป็นหมอค่ะแต่ว่านี่เป็นหมอ
เออเขาเป็น
ศาสตร์
เขาเรียกว่าอะไรนะสัตวบาลเอ้ย
นี่รักษาสัตว์นี่รักษาคน
รักษาโคครับ
โคอะไรวะ
โยตี้
โอ้
เตา
เพชรอยู่ถึงกันหลุด
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ไก่หัวเราะไก่ยังหัวเราะครับต้องไป insert ไก่แล้ว insert ไก่อุ้ย
เป็น acting coach ให้ไก่ได้นะคะ ไปห้ามไก่ จีนเนี่ยเล่นเป็นเรื่องที่
ถ้าเป็นหลังข่าวถือว่าเรื่องแรกเลย
อ๋อเรื่องแรกเหรอ
เรื่องแรกเลยค่ะ
แล้วเป็นไงคะ เจอบอมเข้าไป
ยอดเลย energy ล้นหลามมากตั้งแต่7โมงเช้าถึง4ทุ่มไม่มีตกเลย
อะไร
ไม่มี drop เลย
ถือว่าเป็นเรื่องดีไหม
ใช่เป็นเรื่องน่ารักเอ้ยไม่ใช่เรื่องดีเรื่องดี เรื่องดีจริงๆเขาเป็นคนที่สนุกสนานอยู่แล้วครับ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับสร้างเสียงหัวเราะทั้งในบทละครแล้วก็ทั้งนอกจอด้วย
แต่พี่บอมเส้นตื้น
ยังไง
เวลาสมมติว่าเล่นๆกันอยู่แล้วสมมติต้อง5 4 3เข้าแล้ว ถ้ามองตากันสักพักจะต้องแบบ
เหรอ
พี่บอมตลอดเลย ลองไปย้อนดู
อ๋อ
ย้อนดู
เก่งมะเก่งมะคือเจอแบบพี่อ๋อมแซมอะไรอย่างเงี้ยเป็นรุ่นพี่รุ่นนี่นี่นั่นอ่ะ
จริงๆผมก็ยัง
นี่
ถึงว่าเวลา
ถามเขา
หลายเรื่อง
เขาน้องใหม่เอ๊ะ มีอะไรเมาส์อ๋อมแซมไหม
ไม่กล้าเมาส์หรอกครับ
ทำไม
จีนเมาส์ดีกว่า
เอาอันนี้ก็โยนให้
เออ
ก็พูดไปเลย
พี่อ๋อมชอบถ่ายรูปแล้วพี่อ๋อมก็ชอบกินข้าวก่อนทุกคน
นี่ไงขนาดไม่มีเรื่องพูดนะนี่ไง
กินข้าวเงียบ
ชอบกินข้าวเงียบ
คือเขาเสร็จของเขาแล้วหมายถึงว่าช่วงแบบก่อนที่จะเบรกเขาเสร็จแล้วก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องกินก็คือพี่อ๋อมจัดการตัวเองเรียบร้อยแล้ว
แกเข้าฉากก่อนเนี่ย
ไม่รู้อ๋อบอมอยู่ค่ะเอาไหมคะอ่ะมีคน
เขาเรียกไปเข้าฉาก
เข้าฉาก
ฝากน้องจีนไปก่อนจีนสู้
พี่บอมมาแหละสู้ๆฝากผลงานหน่อยนะคะเพลิงปริศนาค่ะรับบทเป็นมิ้นท์หรือมินตานะคะ
เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนของรินรดาค่ะหรือพี่แซมมี่นี่เองนะคะยังไงก็ขอฝากละครเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ
ใช่จะได้เห็นบทบาทของเนาะ
อันนี้คู่อีกคู่หนึ่งค่ะ พระนางอีกคู่หนึ่ง
หลังจากซ้อมเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เราก็จะปล่อยให้นักแสดงเขาเล่นละแล้วพวกเราก็จะเข้ามาดูในจอมอนิเตอร์ ส่วนเราก็กินข้าวไปด้วย ดูไปด้วย ตอนนี้เราอยู่กับพระเอกเรานะคะอ๋อมอรรคพันธ์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยู่กันกี่เรื่องแล้วเนี่ย
โหหลายเรื่องนะครับน่าจะประมาณ3เรื่อง4เรื่อง
เฮ้ยพี่
กินบ๊วยไปกี่กิโล
กินบ๊วยไปหลายกิโลมาก
ชอบกินบ๊วยมากค่ะ
เออนะแต่เมื่อกี้เขาเมาส์อ๋อมว่าอ๋อมอะชอบแอบมากินข้าวคนเดียว
ไม่บางทีก็ไม่ได้กินก็มีไม่ได้แบบว่ากินข้าวคนเดียวตลอดเวลา คือผมมาบังเอิญที่เจอซีนที่แบบว่าเสร็จก่อนเบรกอะไรเงี้ยครับแล้วแบบว่า
ก็รีบกินซะ
ที่กองอ่ะจะรู้ว่าเขาอะชอบทานอะไรว่าเขาจะทานไม่ค่อยเหมือนคนอื่น
ใช่ใช่
เออเขาจะอ๋อมเขาจะทานแบบว่าเป็นแบบแห้งๆเด็กๆอ่ะ
ใช่ครับแห้งๆง่ายๆไข่เจียวหมูทอดไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
หมูปิ้งทุกวัน
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
คือทีมงานจะรู้ครับแบบจะไปหาว่าเอ้ยอ๋อไม่ทานผักหรือกินอะไรง่ายๆแต่ว่าก็ไม่ได้ยากมากนะครับ
คือ
หมูทอดไข่เจียวไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องนี้สนุกไหมอ๋อม
สนุกมากครับ
ยังไง
โอ้โหยิ่งพอท้ายเรื่องอ่ะคือมันเป็นการผมว่ามาแก้แค้นกันมายึดอำนาจกันเหมือนแบบยึดฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าความจริงเป็นยังไง เพราะเราถูกปลูกฝังมาอีกแบบหนึ่งสนุกมากครับบอกเลยว่าสนุกจริงๆครับ
ไหนเมาส์คนอื่นบ้างเป็นยังไงบ้าง
คนอื่น
ที่ทำงานด้วยกัน
ก็ไม่มีผมนึกไม่ออกเลยจะให้เมาส์อะไร
อ๋อมมาไม่ค่อย
ไม่ค่อยเข้าสังคม
เออไม่ค่อยมีแต่คนอื่นอะเมาส์อ๋อมอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่บอกคือ
ก็กินข้าวยังไม่กิน
กินข้าวคนเดียว
ไม่กินกับพวกเขา
เลยไม่ค่อยรู้ว่าคนอื่นเขากินกันยังไงเขาคุยอะไรกันแล้วก็ไม่รู้เรื่อง
คนเดียวกินข้าวกับทีมงาน
มีอะไรเมาส์ถึงแซม
เออเมาส์แซม
ให้เมาส์แซมเหรอครับโอ๊ยโอ๊ยฟังไปก่อนฟังไปก่อน
เมาส์หมิวเมาส์หมิวเมาส์หมิว
เมาส์หมิวแล้ว
ฝากละครแล้วกัน
ฝากละครด้วยนะครับเพลิงปริศนาครับผมอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นการเรียกว่าพลิกบทบาทของผมเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็มีความดราม่ามีความยากมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมมีโค้ช acting ที่ดีมากคนเดิมที่นั่งข้างผมครับอายุ ผู้จัดคนสวยคนนี้
โอ้โห
การันตีแล้วนะครับผลงานหลายเรื่องมากรับรองว่าสนุกมากแน่นอน
งั้นเมาส์โค้ช acting กับเมาส์ผู้จัดเนี่ย
โอ้โห พี่ให้ผมมีอนาคตนะครับอย่าให้พูดถึงเลยฮะ
นี่ตอนนี้เรากำลังรับประทานอาหารกลางวันกันอยู่นะคะในกองตอนนี้ก็อยู่กับ นางเอกเรานะคะแล้วก็น้องจีนซึ่งเมื่อกี้คุยไปแล้วนะแล้วก็นางร้ายสายสวย นะคะเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้หนุกไหม
สนุกเพราะว่าไม่รู้ทีมงานแบบสนิทกันมากหรือเปล่า คือมากองเหมือนมาเที่ยวค่ะเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมา3 ปีแล้ว เรื่องนี้คือเรื่องที่3ก็เลยรู้สึกว่าคุ้นชินกับกองนี้มาก
นะคะ
เชื่ออะไร
แต่หนูเป็นคนเดียวที่ฟังนายา
นายาพุ่มกับแล้วนายาชอบแบบเวลาไปบีฟเนี่ยคือทุกคนด้วยความที่สนิทกันอ่ะเขาก็คุยเล่นแซวกันนายาจะบอก ช่วยฟังกูบ้าง ไม่มีใครฟังเลยอ่ะเหมือนทุกคนเล่นกันแบบว่ากำลังคือสนิทกันอ่ะมันก็แบบเพลินอ่ะใครจะเมาส์อ่อมไหมอ่อมนางรีบกลับไม่รู้นางรีบไปไหน
ตั้งแต่เปิดกล้องมายังไม่เคยได้ร่วมโต๊ะรับประทานอาหารกับพี่อ๋อมเลย
ไม่แล้วถามเขาบอกว่าให้เขาว่าเมาใครเขาบอกเขาไม่รู้หรอกว่าเขาจะเมาใครดีเพราะว่าเขากินข้าวก็กินคนเดียวเขาแบบว่าเป็นแบบว่า
ทำมันเป็นตัวน่าสงสาร
เหมือนแบบคนอื่นขับไล่นะแต่จริงๆแล้วเปล่าเลย
เขาไปเองแล้วเขาแอบกินข้าวก่อนคนอื่นเขายังไม่เบรกอะไรค่ะเขาก็ไปกินก่อนแล้วเอาเรื่องดีบ้าง พี่อ๋อมเป็นคนตั้งใจอ่านบทมากคือท่องอยู่เวลาแบบช่องแต่งตัวเขาจะแบบถ้าวันไหนบทยาวอ่านแต่มาหน้าฉากมาพูดผิดตลอด
อันนี้เรื่องดีเรื่องดีแล้วเหรอ
ไม่ได้ลืมหรอกเขาแค่พูดไม่รู้เรื่อง
ที่พูดนี่ไม่ได้ผิด
เขาพูดเร็ว
อย่างเมื่อกี้คือบอก ผมแล้วทำอะไรเนี่ยว่าหมอหายไปไหนก็ไม่รู้
คิดว่าทำไมผมถึงไม่ช่วยคุณเหรอ เพราะว่าผมมีคู่ค้ารายอื่นไปแล้ว ใช่เถอะหมอต้องการผมพักผ่อน เรื่องนี้คุณระดับไม่เกี่ยว
แต่จะว่าไปถ้ามองในมุมดีคือเขาเป็นนักแสดงที่มีความสามารถเขาสามารถแรปในขณะถ่ายละคร
อย่าบูลลี่เพื่อน
เรื่องดีอ๋อเรื่องดีเรื่องดีแกล้งอะไรเขาก็ไม่โกรธ ไม่โกรธเลย
แต่เขาแอบงอนนะเขาแอบงอนนะ
อ๋อหรอหรอหรอพี่น้อยใจ
แต่ไม่เห็นหรอกพอแซมไปพูดอะไรเดี๋ยวเขาจะงอนเขาแบบ
งอนแซม
เหมือนว่าอีกแล้วว่ากูอีกแล้วเขาทำหน้าทำตา
ใช่ใช่แล้วเขาชอบบอก พี่แบบไม่มั่นใจแล้วเนี่ย
พูดถึงบอมนี่ไม่รู้จะพูดยังไงเลยให้น้องๆดีกว่า
ได้ฟังเรื่องแรก หมาดๆเลยเมื่อวานนี้แบบใครแม็กไปว่าโดนยิงโดนอะไรกัน
พระเอกกำลังจะตายแล้ว
จะตายแล้วบอมวิ่งเข้ามาถามน้องแซมว่า สบายดีไหม
แล้วบางทีเข้าฉากกับนางนางก็จะเหมือนแบบประโยคคือทำไมล่ะลินแต่อันนี้คือถ่ายจริงนะคะทำไมล่ะแซม
ฝากละครฝากละครบ้าง
ก็เรื่องนี้มันเป็นในเรื่องของการฟาดฟันนะคะ
ทั้งนอกจอและในจอ
และในจอเราก็ฟาดฟันกันเอง
อันไหนหนักกว่า
ในจอ เป็นกำลังใจให้ลินลดาด้วยนะคะ เรื่องนี้ปัญหาชีวิตรุมเร้ามากค่ะ
จริง
ไว้ใจใครไม่ได้เลยดูแบบดูหน้าไม่รู้ใจจริงๆค่ะเรื่องนี้
ฝากเจ้ากรรมนายเวรของแซมมี่สักหนึ่งคนนะคะจามจองล้างจองผ่านมาแล้วหลายเรื่อง
จามจองล้าง
ตามจองล้างจองผ่านเขามาแล้วหลายเรื่องจริงๆมีแซมมี่ที่ไหนก็จะเจอหมิวที่จะไปตามวุ่นวายกับเขาที่นั่นสนุกสนานค่ะแน่นอน
ก็ฝากผลงานละครเรื่องแรกของจีนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากพี่ๆที่น่ารักด้วยนะคะ ดีทุกคนค่ะ
ดีทุกคน
ดีทุกคนจริงๆค่ะ แล้วก็เรื่องนี้สนุกแน่นอนเข้มข้นแน่นอนไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
เอาไหนยามั่ง
ฝากละครเรื่องนี้ด้วยครับดูผู้แสดงแต่ละท่านแล้วกันนะ
ไหนคุณไหนคุณแม่
นักแสดงอาวุโส
โอ้โห
ครับติดตามนะครับ
เพลิงปริศนานะคะ จีนเข้าต่อละ
ตอนนี้นะคะเราก็พานักแสดง
เขาเรียกแล้ว
อาวุโสได้ไหมยังไม่อาวุโส
ยัง
นะ
อาวุโสเนี่ยแม่ อันนี้รองอาวุโสรุ่นฝีมือค่ะรุ่นฝีมือ
ใช่พี่โชคกับพี่ลูกน้ำนะคะ พี่ๆก็รับบทหนักกันทั้งคู่เลยเรื่องนี้
น้ำหนักก็หนัก
พี่น้ำนี่จริงๆอ่ะตอนแรกนี่ในบทจะต้องแบบโอ้โหแบบอายุเยอะกว่านี้ทุกคนต้องเรียกป้าพอเจอพี่น้ำพี่น้ำแบบโอ๊ยเด็กมากคือแบบยังไงดีเป็นคุณอาแล้วกัน
กลับไปเป็นป้าได้ไหม
สาวมาก
มา
ออกเทปด้วยครับ
เคยออกเทป
ใช้คำว่าเทปรู้เลยรุ่นไหน
เดี๋ยวเขาก็จะเข้าฉากนะคะแล้วก็จะซ้อมกันเดี๋ยวลองดูฝีมือรุ่นนี้
ครับผม
ดูการทำงานของรุ่นนี้ค่ะ
ครับผม
ไม่ใช่มาท็อปนะคุณจะมาทำหลังฉันไม่ได้
ได้ต่อหน้าผู้จัดโอ้ย
พี่บอกว่าต่อหน้าผู้จัดเล่นได้ ตอนนี้เราก็พาชมพาทัวร์กองครบหมดแล้วเนอะส่วนนี้เขาก็ไม่เกี่ยวกับกองนะ <laughs> เป็นกิจกรรมยามว่าง <laughs> ติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าจะสนุกสนานเฮฮากันนะคะสำหรับวันนี้นะน่ะเห็นไหมรู้สึกดูตั้งใจมากเลย <laughs> อย่าลืมติดตามชมนะคะเพลิงปริศนานะคะละครของเราเนอะอ๋อออกกำลังกายโอเค <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
Subscribe กระดิ่งกิ้งกังค่ะ
Mom and Me Story วันนี้ไปแล้วค่ะ